กลับมาถึงบ้านเรียบร้อย เป็นไงฝนตกดีคักบ่อาทมบ้านเฮา ฝนตกดีคักติ เออ มันเป็นจั่งใดล่ะ มันได้บ่ล่ะอาทมบัดนี้ อัน ตองก็ฟ้าวไปนาแต่เช้า ย่านได้จั่งใดอยู่ โอ้ย คุยกับคุณอาบรรทมกับเพิ่นหว่านข้าวไว้ บัดนี้หลังจากที่หว่านข้าวแล้วฝน รอบก่อนพอดีเนาะ ตอนก่อนนั่นพวกไม่ไปอะเนาะ แม่น
รอบนี้ก็ปั่นได้มื้อหนึ่งก็เมี้ยนลงอีก
เป็นตาได้หว่านใหม่บ่ล่ะ เป็นตาได้หว่านใหม่บ่
จะว่าหว่านอีกก็ นี่จะเป็นแบบปีกาย ปีกายเฮ็ดสามเทื่อ เขาหว่านก็สิหมดแล้ว
มันขึ้นสูงแน่หรอบ่อาทม
หว่านอีกรอบนี้ก็สิเป็นตกกาเท่าละหมวยเอ้ย
<laughs> เพิ่นเป็นฝนดีเนาะ ที่แรกทรงคือสิแล้ง
เออ มันนั่น ถ้ารอบแรกฝนบ่ห้ำมันได้ขังน้ำใส่พอดีแล้ว มันเกิดคาที่แล้ว
ก็สิพอดีเนาะ รอบว่างหันนี่ แสดงว่าช่วงอัน 3-4 มื้อมานี่ฝน แสดงว่าฝนตกดีช่วง 3-4 มื้อมานี่
ฝนตกดีคัก ว่าสิเป็นแบบปีกายอีก พวกหม่องนี้รถไถบ่มาปั่นให้มีแต่หญ้า
ชาวนาทำนา กลับมาบ้าน โอ้ย ฝนตกดีค่ะ ค่ะ น้ำเต็มไฮ่นาอยู่ ของอาเพิ่นหว่านไว้ น้ำก็ท่วม นาหว่านไม่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ข้าวยังบ่ใหญ่ คันข้าวใหญ่แล้วไคแน่